นะครับวันนี้ BenQ Service จะพามาเปลี่ยนมอเตอร์นะครับพัดลม OGAWA 16 นิ้วนะครับ ก็ มาอาการ แกนติดนะครับแล้วก็ ขดลวดช็อต มีขาด ขดลวดขาด2เส้นนะครับ ก็ตัวนี้เคยซ่อมมาแล้ว1ครั้งนะครับแกนติด ก็เปลี่ยนบูช นะครับ แล้วก็ ใช้มาได้ประมาณ ปีกว่าๆ ก็เป็นอีกตอนนี้นะครับน้ำมันแห้งเจ้าของไม่ได้หยอดน้ำมันเลย มาอีกทีคราวนี้ก็ซ่อมไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าอะไหล่หายากมาก OGAWA ตัวนี้นะฮะ ก็ไปได้มอเตอร์ ของใหม่เป็นของเทียบนะครับก็มีขนาดใกล้เคียง กับของเดิม ทีนี้ ในการเปลี่ยนสาย ของเดิมจะมีอยู่5สายนะครับ จะมีอยู่5สาย เดี๋ยวเรามาวัดโอห์ม ของใหม่มี4นะครับ สำคัญก็คือ ต้องมี ไดอะแกรมในการต่อสายไฟด้วยนะครับ ของบริษัท เดี๋ยว ผมจะวัดโอห์ม นะครับวัดโอห์ม สายไฟ กับ ปลายนะครับปลายหาปลาย ทางไหนขึ้นก็จะมาจ้ำกันแล้วก็ต่อเข้าสวิตช์นะครับอันนี้จะเป็นเบอร์3เบอร์2แล้วก็เบอร์1นะครับ ส่วน capacitor ตรงนี้ก็ ปล่อยออกไปเลยเพราะว่าที่ตัว มอเตอร์ตัวใหม่เนี่ยมี capacitor มาให้ด้วยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะวัดโอห์มนะครับหาคู่แล้วก็ จะจ้ำสาย ไปทีละเส้นนะครับ ครับก็ตอนนี้แดดมาอย่างแรงเลยครับเดี๋ยว ผมคงต้องย้ายไปประกอบในบ้านนะครับ ก็ เนี่ยครับแผงไดอะแกรม สายสีแดงเป็นสายไฟนะครับ ไฟคือไฟเข้า ก็คือ นี่นะฮะ ของเดิมสายสีแดงไม่มีผมก็วัดโอห์มให้มีตั้งโหมดเสียง buzzer นะครับให้มีเสียงตี๊ดออกมา ก็ได้เป็นสีขาวเส้นนี้ นะครับ สีแดง ต่อเข้ากับสีขาวเดิมนะครับต้องวัดก่อนนะครับเพราะว่าขาวมี2เส้น ก็มาเข้าสายไฟตรงนี้ จริงๆตรงนี้เราจะสามารถต่อเข้ากันก็ได้ครับผม ต้องการประหยัดเวลานะครับก็เลยต่อเข้าสีแต่อีกด้านไม่ต้องต่อเลยนะครับ ก็คือจำให้ไฟเข้ามาเส้นนี้ เส้นนี้คือเส้นสีแดงของสายใหม่นะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่ง สายสีเหลืองของเดิมก็มีสีเหลืองอยู่แล้วเบอร์1นะครับ ผมก็ต่อเข้าสายสีเหลืองเลย นะครับไม่ต้องวัดโอห์มหรือจะวัดก็ได้นะครับเพื่อเช็คเผื่อสายขาดใน นี่จะเป็นเบอร์1นะครับ เบอร์2สีขาว นะครับสีขาวต้องวัดให้ดีนะครับเพราะว่ามันมีขาวของเดิมมี2เส้น นะให้มีเสียง buzzer และทำตำหนิ จำให้แม่นเลยนะฮะก็สีขาวเข้าสีขาวเหมือนกัน นะครับเป็นเบอร์2ตรงนี้ สุดท้ายครับสายเบอร์3สีเทา นะครับก็ ต่อเข้าสีเดิมได้เลย นะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องไปประกอบในบ้านนะครับตรงนี้แดดมาแล้ว ก็เดี๋ยวเอาท่อหดใส่เข้าไปแล้วก็เทปพันสายไฟพันดีๆนะครับเรียบร้อย แล้วก็ดึงลงไป โอเคครับ หลังจากที่เรา ใส่ท่อหด ไปที่จุดต่อสายไฟของแต่ละเส้นแล้วนะครับแล้วก็ เก็บความเรียบร้อยอีกทีโดยใช้สายเทปพันสายไฟนะครับ เดี๋ยวผมก็จะดึง อันนี้ลงไปอย่างนี้นะครับค่อยๆดึงลงไปนะครับ ส่วนสายที่ไม่ได้ใช้ก็พันสายไฟไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ จุดต่อสายไฟแต่ละเบอร์นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ ก็ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ การซ่อม พัดลม OGAWA นะฮะ16 นิ้วนะครับหาอะไหล่ยากมาก โมเดล OA3683 ครับตัวนี้ หายากจริงๆ ก็ ที่ได้เปลี่ยนก็คือ มอเตอร์นะครับ จริงๆแล้วแกนชำรุด หาไม่ได้เลยนะฮะ แกนติดนะอาการเดิมคือแกนติดมา ก็เป็นร่องลึกทีเดียวหาอะไรไม่ได้เลย ใช้ของฮาตาริก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ ขดลวดขาดนะครับไหม้ช็อต ด้านใน นะฮะ นี่ก็หาซื้อไม่ได้เลยครับ ก็ จัดการ เปลี่ยนมอเตอร์ ยกลูกครับ เบอร์2นะครับ เบอร์3นั่น โอเค ครับ เป็นคิวเซอร์วิสครับ